สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับในช่วงเวลาเช้าๆกันนะครับ วันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพให้มากที่สุดนะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะติดโควิดนะครับไม่ว่าจะเป็น เหตุอะไรก็ตามนะครับสิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้นะครับคือผมอยากให้ทุกท่านที่ป่วยละกันใช้คำว่าป่วยหรือติดโควิดนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับมันกลับมาได้อยู่แล้วนะครับเอาใจช่วยทุกท่านเลยนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการนะครับเรื่องราวของสโมสร Manchester United นะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าวสรุปข่าวการย้ายสรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงเช้าวันนี้กันเลยนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวร้อนแรงในสื่อต่างประเทศนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวหลายๆเรื่องนะครับวันนี้ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของลาเฟลวารานแบบอัปเดตนะครับ สโมสร Manchester United นะครับได้ผ่านการเจรจาขั้นสูงนะครับผ่านการเจรจาขั้นสูงเงื่อนไขส่วนตัวรายละเอียดค่าตัวไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับแต่ปัญหาใหญ่ของ Manchester United ก็คือเงิน แมนยูยังขาดเงินประมาณ20ล้านปอนด์ในการเสริมทัพซึ่งผมได้พูดรายละเอียดทุกอย่างเมื่อวานนี้นะครับใครไม่รู้เรื่องนะกลับไปดูสรุปข่าวการย้ายทีมได้นะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของ Manchester United หลังจากที่มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวใช้คำว่า ระยะยาวสัญญาทุกอย่างนะครับอยู่ในขั้นสูงของทั้งสองฝ่ายแล้วเป็นที่ทราบกันนะครับว่า ในตอนนี้เองเนี่ย ทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับคาร์โล อันเชลติ มีรายงานออกมาว่า อันเชลตินะครับเตรียมมอบสัญญาฉบับสุดท้ายใช้คำนี้เลยนะครับ มาดริดรู้นะครับวารานได้คุยกับ Manchester United ซึ่งเรอัลมาดริดอนุญาตให้คุยได้ และเรอัลมาดริดเองเนี่ยแน่นอนครับ คาร์โล อันเชลติได้ยื่นนะครับสัญญาฉบับเดียวละสุดท้ายละ วารานจะเอาหรือไม่เอา ในอีกไม่กี่วันนี้นะครับไม่กี่วันนี้นี่คือ การอัปเดตละสิ่งสุดท้ายที่เรอัลมาดริดทำได้คือสัญญาฉบับเดียวนี้ อันเชลติจะยื่นแล้วนะครับ เป็นที่เข้าใจกันว่าแมนยูนะครับจะจ่ายแค่40ล้านปอนด์อันนี้คือข้อตกลงที่คุยกันล่าสุดไงแต่เรอัลมาดริดต้องการราคาเต็มที่นะครับ60ล้านปอนด์ยังขาดอีก20ล้านปอนด์ซึ่งเราทราบกันนะ ทีนี้ ประเด็นสำคัญตรงนี้ครับ นักข่าวที่ชื่อว่า The Much Smith The Much Trish นะครับ The Much Trish นะครับนักข่าวของ Sky Sport รายงานว่า ในการทำข้อตกลง สัญญาวารานและการจ่ายเงินในครั้งนี้ ต้องทำด้วยความระมัดระวังที่สุด อีกครั้งนะครับ การทำสัญญาการเซ็นสัญญาในครั้งนี้นะครับนักข่าวของ Sky Sport ท่านนี้เขาบอกไว้เลยว่าต้องระวังที่สุด เพราะมันเคยเกิดเหตุมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับระหว่างเรอัลมาดริดกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการซื้อขายนักเตะกันนะครับในครั้งนี้เนี่ยนักข่าวที่ชื่อว่า ชิดนี่แหละบอกเลยนะครับว่า พยายามที่จะเจรจาที่มันชัดเจน แล้วก็คุยกันแบบโดยตรงนะครับซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า ชัดเจนมากในครั้งนี้แล้วก็ละเอียดมากนะครับซึ่งผมแปะรูปนักข่าวคนนี้ไว้แล้วนะ แล้วก็แปะการเจรจาขั้นสูงไว้แล้วนะ ทีนี้เรื่องของสัญญาที่ผมบอกไปนะครับ12 ล้านยูโรต่อปีนะครับ12 ล้านยูโรต่อปีสัญญา5ปีนะครับก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะสำหรับดีลของราฟาเอล วารานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ เพียงแค่ว่าแมนยูเนี่ยจ่ายเงิน20ล้านปอนด์ให้ครบ60ล้านปอนด์ดีลของวารานจบแน่นะครับแต่ไม้เด็ดของเรอัลมาดริดคืออะไรเนี่ยสัญญาเนี่ยฉบับเดียวนี้ นะครับที่อันเชล็อตติจะให้วารานนะ รอลุ้นกันอีกไม่กี่วันนะครับและก็ในสื่อเขาก็ยอมรับกันแล้วไงว่าวารานเนี่ยมันจะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ตามนี้นะครับหมดทุกรายละเอียดของวารานละที่มีอัปเดตหน้าหนึ่งในอังกฤษในวันนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวใหญ่อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวสำคัญและเป็นอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับเรื่องราวของพอล พ็อกบานะครับ พอล พ็อกบานะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าพอล พ็อกบานะครับใกล้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ พอจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นข่าวดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านี่คือคำหมายคำถามนะครับ แต่ในขณะเดียวกันแหมจุดพลิกมีนะ สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็ยังคงตกเป็นข่าวว่าเป็นเต็งหนึ่งนะครับที่จะคว้าตัวพอล พ็อกบาไป ยังพอล พ็อกบาน่ะ แต่เนี่ยตอนนี้เป็นข่าวว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูเลยแล้วก็ล่าสุดนะ ก็จะมีรูปเปิดตัวชุดแข่งใหม่นะครับขออนุญาตพูดในคลิปนี้เลยนะชุดแข่งใหม่ของ Manchester United ในฤดูกาลใหม่นะครับก็จะมีนายแบบอย่างพอล พ็อกบาอยู่ด้วย ผมพูดไปแล้วนะโดยธรรมเนียมเนี่ย ถ้านักเตะเนี่ยเปิดตัวชุดแข่งใหม่เนี่ยเขาจะไม่ขายออกไป แต่ในกรณีของพอลเนี่ยผมเชื่อว่ารายละเอียดเชิงลึกมันมีนะ คือถ้าพอจะย้ายเนี่ยพอคงไม่มาถ่ายรูปอย่างนี้หรอกเป็นในแบบชุดแข่งใหม่นะครับแต่ว่าวันนี้พอขึ้นเนี่ยนั่นก็หมายความว่าสัญญาที่เหลืออยู่ไม่ถึง12 เดือนน่ะ ต้องได้รับการต่อใหม่ไม่งั้นไม่มาการันตีชุดแข่งใหม่หรอกนะครับในขณะที่แมนยูเปิดเสื้อใหม่อย่างมีสไตล์นะมีมาคัสแรดฟอร์ดแดนนี่ฟานเดเบกพอพ็อกบาแล้วก็ลุคชอแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับเมสันกรีนวูดนะครับแล้วก็ฮวนมาต้าอะไรพวกนี้ เปิดตัวแล้วนะครับ นั่นก็บอกหมายถึงว่าสัญญาณของการต่อสัญญาฉบับใหม่ของพอพ็อกบานั้นเนี่ย จะมีการเกิดขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยมันเป็นยังไม่มีรายละเอียด ที่จะได้ค่าเหนื่อยใหม่อะไรยังไงสัญญากี่ปีนะครับคือในส่วนนี้ ต้องรอก่อนแต่ในสื่อต่างประเทศเนี่ยบอกไว้แล้วนะครับว่าพอลเนี่ยพร้อมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับแล้วที่สำคัญก็คืออาจจะได้รับค่าเหนื่อยใหม่ด้วยนะ น่าจะแพงที่สุดอะนะครับน่าจะตก22 ล้านยูโรต่อปีอะ วันลานเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด12นะแต่พอซัดไปเลย22นะครับ22 ล้านยูโรต่อปีโอ้โห500,000 up นะ มี500,000 up นะ 550,000หรือเปล่าสุดติ่งเลยเผลอๆเป็นค่าเหนื่อยของอเล็กซิสเก่าหรือเปล่านี่คือเครื่องหมายคำถามนะครับพอรับ ผมว่าพอเอาแน่แหละ เพิ่มเงินให้อีก2เท่าตัวอย่างน้อยนะครับก็อัปเดตให้ตามนี้นะครับ ดีทุกอย่างสำหรับ Manchester United พอพ็อกบานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพนะครับเรื่องราวข่าวการเสริมทัพของ Manchester United นะครับยังมีอยู่หลายดีลเหมือนกันนะครับแล้วก็ประเด็นเด็ดของอีกหลายคนอย่างเอลดูอาโดคามาวินกาเนี่ยมีในสกู๊ปของเขาซึ่งผมตามรายละเอียดมาหมดเลยแฟนแมนยูถามผมบ่อยมากผมก็เลยรับปากว่าผมจะไปหาข้อมูลมานะครับวันนี้เอาดีลล่าสุดก่อนนะครับ สโมสร Manchester United ครับสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเดมิสเดมิรัล เมริต เดมิรัลนะครับก็เป็นนักเตะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทีมชาติตุรกีนะครับเดมิรัลเองเนี่ยสูง190เซนติเมตรนะครับอายุ23ปีทีมชาติตุรกีสวมเสื้อหมายเลข28นะครับเซนเตอร์แบ็กของสโมสรยูเวนตุสนะครับแต่เป็นตัวสำรอง สวมเสื้อหมายเลข3อยู่ยูเวนตุสเป็นตัวสำรองนะวันนี้นะครับสโมสร Manchester United นะครับจับตาดูสถานการณ์ของเดมิรัลอีกหนึ่งคนนะ คือมันไม่มีพลิกโผหรอกดีลของวารานเนี่ยแต่ถ้าพลิก ก็จะกลายเป็นคนนี้ แหล่งข่าวมาจากไหนแหล่งข่าวมาจากแกสตาเดโลสปอร์ตนะครับรายงานว่าแมนยูสามารถเซ็นสัญญากับเดมิรัลได้ ในราคา45ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ38ล้านปอนด์ คือมันเป็นค่าฉีกสัญญาล้วนๆเลยนะครับ แมนยูจ่ายครบเนี่ย38ล้านปอนด์เนี่ย จบเหมือนกันแต่วารานในตอนนี้นะครับจะต้องจ่าย60ล้านปอนด์ เขาก็จริงๆแล้วเขาราคาเท่าไหร่ก็ช่างนะผมคิดว่านะเขาจะ เขาขายวารานแน่แหละเพราะเขาไม่ต่อสัญญาไงก็รู้กันอยู่อ่ะในขณะที่เดมิรอลเองเนี่ย ลงสนามให้กับยูเวนตุสไปแค่24นัดมันชัดเจนเลยนะ24นัดเนี่ยคือเขาไม่ได้เป็นตัวจริงหมดทุกนัด ไม่ได้เป็นตัวจริงหมดทุกนัดเผลอๆสำรองด้วยนะครับยังเหลือสัญญา3ปีกับยูเวนตุส แมนยูเซ็นได้38ล้านปอนด์นะครับแค่เป็นข่าวเฉยๆนะยังไม่ได้ยื่นอย่างเป็นทางการตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดกันครับหลังจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยเจอทีเด็ดของแมนยูไปของเงิน30ล้านปอนด์กับลินการ์ดที่เหลือสัญญา12เดือน ล่าสุดนะครับสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับล่าสุดเลยสนใจที่เซ็นสัญญากับเจสซี่ลินการ์ดครับ สโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับมีความยินดีที่จะเซ็นสัญญากับเจสซี่ลินการ์ดนะครับ ในสื่อต่างประเทศเขาบอกไว้ว่าดีโก้ซิเมโอเน่เองเนี่ยชอบเจสซี่ลินการ์ดเป็นการส่วนตัวนี่คือความหมายสำคัญเลย แฟนตัวยง สื่อต่างประเทศเขาผมแปลว่าเขาใช้คำว่าแฟนตัวยงอะแฟนตัวยงลินการ์ดอะโอ้โหผมว่าแบรนด์นี้ดีนะ เจลิงอะ ถ้าเจลิงไปบุกตลาดสเปนขึ้นมานะ รวยไม่รู้เรื่องเลยนะ ลินการ์ดควรไปผมคิดว่านะ 1 ไปเล่นให้แชมป์ลาลิก้าลีกสเปน 2 เป็นคนโปรดของซิเมโอเน่ 3 การไปครั้งนี้ต้องการันตีตำแหน่งตัวจริงให้ถ้าการันตีให้ก็ไปนะครับไปขายเสื้ออีกต่างหากไปขายแบรนด์เขาด้วย ดีทั้งนั้นนะครับเหมือนโรนัลโดไงอยู่ที่เดิมมันไม่เติบโตเท่าไหร่หรอกนะครับก็ข้อตกลงของโอลด์แทรฟฟอร์ดก็จะในกับแมนยูก็จะหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้ แอตเลติโกมาดริด ยังไม่ได้ยื่นมาแต่วันนี้สนใจแหล่งข่าวมาจาก 90 Minutes นะครับแล้วก็ข่าวออกมาสักไม่เกิน2ชั่วโมงประมาณนี้นะครับลินการ์ดกับแอตเลติโกมาดริดน่าลุ้นเหมือนกันนะตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแซมจอห์นสโตนกันบ้างนะครับก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของ Manchester United ที่ผ่านมานะแต่แมนยูคงจะไม่เซ็นสัญญาผู้รักษาประตูในวันนี้แล้วล่ะเพราะมี4คนแล้วนะครับก็สโมสรอาร์เซนอลนะครับ ก็มีการติดต่อแล้วนะจะขอเซ็นสัญญากับแซมจอห์นสโตน แหล่งข่าวมาจาก The Atlantic รายงานว่าอาร์เซนอลครับได้เจรจากับสโมสรเวสต์บรอมไปเรียบร้อยแล้วนะ แซมจอห์นสโตนเองนะครับในตอนนี้เองเนี่ยสัญญาเขาจะหมดในซัมเมอร์หน้านะครับสัญญาจะหมดในซัมเมอร์หน้าในตอนนี้ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่อะไรนะครับจอห์นสโตนเนี่ยแซมจอห์นสโตนนะครับก็ เสียประตูไปทั้งหมด74ลูกจากการลงสนาม37นัดในพรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ clean sheet ได้6นัดนะครับนี่คือผลงานของแซมจอห์นสโตนที่สโมสรอาร์เซนอลสนใจนะ แมนยูเนี่ยเคยสนใจเด็กคนนี้นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอลดูอาโด คามาวิงกากันนะครับ เรื่องราวของคามาวิงกาในเช้าวันนี้นะครับก็มีละเอียดละเอียดมากนะครับผมจะเริ่มต้นจากเหตุและผลก่อนนะครับ MANCHESTER UNITED สนใจคามาวิงกา เคยตกเป็นข่าว นี่คือเรื่องเก่านะ แต่ในวันนี้นะครับเรื่องราวของคามาวิงกาจริงๆแล้วเนี่ยแมนยูเนี่ยไม่ได้สนใจเดี๋ยวนี้เลยนะ เพราะว่า MANCHESTER UNITED นะครับรู้อยู่แล้วนะว่าคามาวิงกาเองเนี่ยสนใจที่จะไปเล่นให้กับสโมสรในลาลิก้าลีกสเปนมากกว่านั่นก็คือสโมสรเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับคำถามสำคัญ ประเด็นสำคัญของสื่อต่างประเทศเขาบอกดีลของคามาวิงกาอย่างไร เขาบอกไว้ว่า เอดูอาโด คามาวิงกานะครับจะอยู่กับสโมสรแรนต่อไปอีก1ฤดูกาล เขาจะอยู่กับสโมสรแรนต่อไปอีก1ฤดูกาลและในฤดูกาลหน้านะครับสัญญาเขาจะหมด เขาจะเป็นฟรีเอเจนต์ แหล่งข่าวมาจาก Sky Sport นะครับพอเขาเป็นฟรีเอเจนต์ปุ๊บในฤดูกาลหน้านะครับเขาก็จะสามารถเซ็นสัญญากับ Manchester United สโมสรเรอัลมาดริดและสโมสรที่เขาต้องการอื่นๆได้แบบที่ไม่ต้องมีค่าตัวนะครับแหล่งข่าวจากเทเลกราฟก็ยืนยันชัดเจนเหมือนกันนะครับว่าคามาวินก้าได้ตัดสินใจอย่างเป็นทางการไปแล้วนะว่าจะอยู่กับสโมสรแลนส์ต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับฉะนั้นโอกาสมาอยู่กับ Manchester United ในช่วงของซัมเมอร์หน้าแบบฟรีเอเจนต์ฉะนั้นมันเป็นไปได้แน่นอนและ Manchester United จะอ้าแขนรับทันทีแต่ในฤดูกาลนี้นะครับ แมนยูไม่สนใจ แมนยูก็จะได้พอพ็อกบาเก็บไว้ในฤดูกาลหน้าเติมได้นะถ้าต่อสัญญาฉบับใหม่กับพอลเสร็จนะครับแดนกลางแมนยูก็ปึ๊กเลยนะครับ ในส่วนของในสื่อต่างประเทศมีการคาดว่าแมนยูจะยื่นข้อเสนอ30ล้านปอนด์เนี่ยก็คือไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงละนะครับก็เพราะว่าคามาวินก้าตัดสินใจอยู่กับแลนด์ต่อไปนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคีแรน ทีเปียกันนะครับเรื่องราวของการย้ายมาเล่นให้กับ Manchester United นะครับก็ถ้าเราทราบเรื่องราวของทีเปียเนี่ย คือแหล่งข่าวจาก The Telegraph เนี่ยเขารายงานว่า ทีเปียนะครับยังคงมี ความต้องการส่วนตัวในการมาเล่นในทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วเขาก็ยังคงสนใจ Manchester United เป็นลำดับแรกนะครับ แมนยูเนี่ย เขาจะเก็บเดียโก้ดัลโลไว้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะโซชาเนี่ยเอซีมิลานยื่นขอเซ็นสัญญาถาวรกับดัลโลโซชาปฏิเสธดีลไปแล้วเพราะเขาจะใช้ดัลโลเนี่ยเป็น backup ของบิสซาก้าอันนี้ชัดเจนมากส่วนทีเปียเนี่ยมีความต้องการที่จะมาอยู่กับ Manchester United ตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟบอกนะแต่แนวโน้มต้องใช้เงิน30ล้านปอนด์ซึ่งแมนยูไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเสียเงินก้อนนี้ ทีเปียก็อายุ30ปีแล้วนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยแน่นอนครับเขาเองเนี่ย ก็อาจจะไม่มีทางเลือกอื่นนะถ้าแมนยูไม่ยื่นเขาก็ต้องอยู่กับ แอตเลติโกมาดริดต่อไปนะครับฉะนั้นแมนยูเนี่ยไม่น่าเซ็นสัญญากับคีแรนทีเปียนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดิโก้ดาโลเหรอเดี๋ยวนะ นักเตะคนไหนเนี่ยฟาบิซิโอโรมาโนอ๋อ โรมาโนพูดถึงดิโก้ดาโลเมื่อกี้ผมพูดในสกู๊ปของอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพูดเต็มๆแล้วกันนะครับ ฟาบริซิโอโรมาโนนะครับกูรูชื่อดังรายงานว่า Manchester United ครับจะเก็บดิโก้ดาโลไว้กับทีมต่อไปนะครับแล้วที่สำคัญคือการเซ็นสัญญากับโจวานี่ดิโรเลนโซเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าดิโรเลนโซเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับนาโปลีไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็นั่นก็หมายความว่าดาโลนะครับจะอยู่กับ Manchester United ถาวรแมนยูก็จะไม่น่าจะเซ็นสัญญากับทีเปียได้ แล้วก็ไม่เซ็นสัญญากับ ใครนะ โรเลนโซแน่นอนนะครับก็ตามนี้นะครับดาโลก็จะเป็นตัวสำรองของบิซาก้าแน่นอนในฤดูกาลหน้านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจูสคุนเด้กันนะครับวันนี้อัปเดตหน่อยนะครับแฟนสเปอร์น่าจะมีรอยยิ้มเมื่อวานนี้แต่ปรากฏว่าคดีพลิกครับ สโมสร Manchester United นะครับกับจูสคุนเด้เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับจูสคุนเด้จะอยู่กับสโมสรเซบีย่าต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับ แหล่งข่าวจากตอโดฟูเจสรายงานว่า คุนเด้เนี่ยเขาเองเนี่ยเป็นเป้าหมายของ Manchester United และเรอัลมาดริดตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้นะครับ สโมสรที่ยื่นข้อเสนอจริงๆเนี่ยคือสเปอร์นะครับสเปอร์เนี่ย ถูกปฏิเสธล่าสุด จูสคุนเด้ ได้รับคำแนะนำว่าไม่ควรไปเล่นให้กับสเปอร์ คุนเด้จะอยู่กับ เซบีย่าต่อไป อันนี้บทสรุปเลยนะสเปอร์ยื่นสูงสุดเลย51ล้านปอนด์เงินสดนะครับคุนเด้เองเนี่ยเป็นหนึ่งในกองหลังที่แมนซิตี้แมนยูเรอัลมาดริดเนี่ยต้องการตัวตลอดซัมเมอร์ฉะนั้นฤดูกาลหน้านะครับค่อยลุ้นกันใหม่สำหรับจูสคุนเด้นะส่วนแฟนสเปอร์นะครับก็จะพลาดดีลของจูสคุนเด้ไปตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวนะครับ เปเรสฟลอเรนติโนเปเรสนะครับเกี่ยวอะไรกับ Manchester United บ้าง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นนะครับใครเป็นแฟนเรอัลมาดริดเนี่ยจะเห็นความอะไรหลายอย่างของเปเรสที่ถูกอัดคลิปเสียง แล้วมาขายใน El Confidencial เอาคลิปเสียงนี้มาขายแล้วพอตำนานนักเตะเรอัลมาดริดแต่ละคนฟังอ่ะ ไม่ค่อยลื่นหูผมพูดภาษาสุภาพเลย ไม่รื่นหู ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าวันนี้ครับมีเรื่องเกี่ยวกับฮวนมาต้าของ Manchester United ด้วยนะ ผมจะเล่าให้ฟังว่าเปเรสเนี่ย เขาทำอะไรกับฮวนมาต้าบ้างนะครับ แหล่งข่าวมาจาก El Confidencial และ Mundo Deportivo รายงานว่า คลิปเสียงล่าสุดนะครับมันพูดถึงยุค 80 ตอนนั้นเนี่ยฮวนมาต้าเนี่ยผมพูดเล่นๆพูดแบบสั้นๆเลยนะอายุ 15 ปี เล่นให้กับเซ็นสัญญากับสโมสรเรอัลมาดริด แล้วก็ถูกเล่นมาแล้วก็เติบโตขึ้นนะครับเล่นในชุดเยาวชนแล้วก็มีโอกาสได้เล่นชุดใหญ่บ้าง และทีนี้เนี่ยปรากฏว่า ในตอนนั้นเองเนี่ยฮวนมาต้าเนี่ยถูกหักหลังนะ คือเขาเล่นดีเป็นตัวหลักเลยแต่สุดท้ายถูกขายทิ้งออกไปพร้อมกับเพื่อนของเขา คือเรอัลมาดริดเนี่ยเหมือนกับบอกว่าฮวนมาต้าเนี่ยมีความสามารถมากๆสุดท้ายนะคุณก็ขายเขาทิ้งไป เนี่ยนี่คือเรื่องเบื้องหลังเลยมันเกิดขึ้นนะครับมันเกิดขึ้น มาแบบว่ามันไม่น่าเชื่อนะจริงๆแล้วฮวนมาต้าเนี่ยน่าจะเล่นให้กับเรอัลมาดริดได้แบบสบายมากสุดท้ายขายเขาทิ้งไปทั้งที่บอกเขาว่าเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถประมาณนี้นะครับ เล่าแบบดีๆเลยนะตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของใครในเรื่องราวการเหยียดผิวผมไม่พูดนะครับมาต่อกันที่เรื่องราวของดีแคไรส์นะครับล่าสุดนะครับสโมสรเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาจจะต้องผิดหวังนะครับเพราะว่า สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับได้เสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับดีแคไรส์ครับเป็นผู้เล่นสูงสุดของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรครับ ในสื่อต่างประเทศรายงานว่าการต่อสัญญากับดีแคไรส์นะครับกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะโดยดีแคไรส์ครับจะเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับนั่นก็หมายความว่าไรส์คงจะไม่ย้ายทีมแน่นอนนะครับแมนยูก็จะตัดประเด็นของไรส์ไปรวมถึงเชลซีด้วยตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเป็นข่าวของกีฬาโอลิมปิกนะครับก็จะมีนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและเอเวอร์ตันนะครับอยู่ไม่กี่คนนะที่จะไปเล่นโอลิมปิกนะครับหลังจากเสร็จศึกยูโร 2020 นะครับก็จะต่อด้วยกีฬาโอลิมปิกนะครับคาดการณ์กันว่าจะเริ่มแข่งขันในวันที่ 23 กรกฎาคมถึง สิ้นสุดนะครับ 7 สิงหาคม ยาวไปเลยโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะทีนี้การไปญี่ปุ่นเนี่ยคุณต้องกักตัว 10 วันด้วยนะเพราะว่าอยู่ในโซนที่แบบเป็นสีแดงนะครับก็ Manchester United นะครับจะเสียเอริกบายี่และเดียโกอาแล้วก็เป็นอามัดเดียโร2นักเตะนะครับทั้งบายี่และเดียโรเนี่ย อามัดเนี่ย จะเป็นตัวแทนของไอวอรี่โคสต์ในการเล่นกีฬาโอลิมปิกนะครับส่วนในสโมสรเอเวอร์ตันก็จะเสียกาเบียมาติเนลลี่นะครับแล้วก็ ริชาร์ดลิสันนะครับ อาร์เซนอลเสียกับมาติเนลลี่นะแล้วก็ริชาร์ดลิสันของเอเวอร์ตันนี่คือ3นักเตะ3สโมสรนักเตะ3สโมสรที่จะเล่นกีฬาโอลิมปิกนะครับลิเวอร์พูลก็จะไม่ปล่อยโมฮาเหม็ดซาลาห์ไปเล่นตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเช้านี้นะครับข่าวดีก็คือพอล พ็อกบาจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูนะครับรับค่าเหนื่อยสูงสุด 22 ล้าน ยูโรต่อปีนะครับสุดยอดนะแต่ผมไม่รู้รายละเอียดมากมายกว่านี้ล่ะวารานกำลังทำข้อตกลงแบบ ระมัดระวัง จบแน่แต่สัญญาแผ่นฉบับสุดท้ายของอันเชลติเนี่ยยื่นอะไรให้อาจจะเป็นทีเด็ดก็ได้ แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยบรรลุข้อคุยรายละเอียดส่วนตัวขั้นสูงมาแล้วเนี่ย มันพลิกยากนะครับเรอัลมาดริดก็รู้อยู่เขาอนุญาตให้คุยได้ก็คือน่าจะได้แหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ